การเดินทางมาบริษัท Dimet สยามหรือ Dimet Paint ลูกค้าที่เดินทางมาด้วยระบบ บี ที เอส หรือขนส่งมวลชนก็สามารถลงได้ที่สถานีเคหะนะคะ ก็ออกสถานีที่หนึ่งติดริมคลองนะจ๊ะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นพี่ๆแท็กซี่เยอะแยะมากมายรอรับบริการถ้าหากออกในช่องทางที่สามก็ริมคลองอีกเช่นเดียวกัน ตรงนี้จะมีรถเมล์สาย สามสิบหก ที่จะวิ่งเข้าเคหะบางปูนะคะ ที่นี่ก็จะผ่านจุดแลนด์มาร์คอย่างเช่นเมืองโบราณ ศาลเจ้านะคะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าจะมีทางเข้านิคมทางด้านหน้า ให้เพื่อนๆชิดซ้ายเข้าไว้ แล้วก็เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายเข้าไป แล้วก็ตรงไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ให้เพื่อนๆเตรียมตัวชิดซ้ายเอาไว้นะคะ พอชิดซ้ายเสร็จก็จะเข้าไปทางซอยหนึ่งเลย ตรงเข้าไปอีกประมาณ สามร้อย เมตร ก็จะถึงโรงงานหรือบริษัทไดเมทเพนท์นะคะ อยู่ทางขวามือนั่นเอง ส่วนเพื่อนๆที่เดินทางมาทางด้าน มินบุรี สุวรรณภูมิ บางนา หรือถนนกิ่งแก้วให้วิ่งตรงเข้ามาทางถนนคลองขุดนะคะ ก็จะผ่านวัดตำลุแล้วก็เลี้ยวขวาออกไปทางถนนสุขุมวิทสายเก่าให้ตรงมาเรื่อยๆ เราก็จะผ่านสถานพักตากอากาศบางปูนั่นเอง แล้วเราก็ไปยูเทิร์นอีกรอบหนึ่งเพื่อเข้าทางด้านหน้าของนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ พอขึ้นสะพานเสร็จก็ตรงมาเรื่อยๆประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยอีก สามร้อย เมตรนะคะ ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอบริษัทไดเมทสยาม แล้วก็ไดเมทเพนนะคะ อยู่ทางขวามือ ก่อนจะถึงสี่แยกนั่นเองนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่เดินทางมาทางถนนแพร่กษาทางด้านหลังนิคม ก็สามารถเข้ามาทางด้านหลังนิคมได้เลย ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอสี่แยกแรกจะเป็นสี่แยกการอุตสาหกรรมบางปูและให้ตรงเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงไฟแดงที่สองให้เลี้ยวขวานั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงเข้าไปในซอยอีก สามร้อย เมตรนั่นเอง เหมือนเดิมเลย ก็จะเจอกับบริษัทไดเมทสยามและไดเมทเพนท์นั่นเองนะคะ สอบถามเรื่องสีหรือการเดินทางได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ